สภ.เมืองเก่า แล้วก็ทีมเมืองน่าน ลงสีบีเชี่ยวชาญการช่าง จำชื่อสี่ทีมนี้ไว้นะครับจำชื่อสี่ทีมนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะให้ทายใน ในรอบชิงชนะเลิศเพื่อ
น่าได้แต้ม
หาผู้โชคดีนะครับหาผู้โชคดี รับเสื้อกีฬาสองตัวนะครับ จะได้สองท่านนะครับจะได้สองท่านพี่ล่าบอกว่ากำลังเดินทางไปงานขาวดำครับพี่พี่ล่าเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
น่าได้แต้ม
เอาละครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก พี่พัฒน์สวัสดีครับพี่พัฒน์ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะฮะเป็นการพบกันระหว่างทีมสภ.เมืองเก่าอยู่ในฝั่งผู้บรรยายเสื้อสีฟ้าเนี่ยแหละครับ เอ่อพี่เคนสายอยู่บอกว่าพี่โก้รัดยาวตกรอบยังครับเออตกไป เมื่อสักครู่นะฮะตอนที่ ชิงแปดเข้าสี่นะครับแปดเข้าสี่ นวัด ลุงพจน์สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม สภ.เมืองเก่าในฝั่งผู้บรรยายหน้าขวาทำก็เป็นพี่เล็กทุ่งเสลี่ยมน้องเกลสวัสดีครับหน้าซ้ายชงก็เป็นพี่เกษมวงเขื่อนแก้ว ตำแหน่งแบ็กก็เป็นท่านรองนี่รองเสน่ห์ พบกับทีมเมืองน่าน หน้าขวาก็เป็นพี่ขาบหรือว่าพี่ตะขาบเพชรนี่แหละฮะ ส่วนหน้าซ้าย
สองเก่าได้แต้ม
ส่วนหน้าซ้ายเป็นพี่เฉลิมนะครับตำแหน่งแบ็กก็เป็นอาจารย์เลืองฤทธิ์ อาจารย์เลืองนะครับคนชอบเซน้องเกลสวัสดีครับ น้องม่อง
สาม
สวัสดีทุกท่านเลยคู่ไหนแล้วคะน้องเกลถามมาไม่ ไม่มีคู่ไหนแล้วฮะ <laughs> รอบรองครับรอบรองคู่แรกใครชนะขึ้นไปรอชิงครับสวัสดีครับน้องยักษ์ชาละวัน คุณพิทยา เอฟ ซี ทีมน่าน เดี๋ยว เดี๋ยวจบในรอบรอง จบในรอบรองสองคู่ผมแจ้งทางบ้านเลยนะครับแจ้งไว้เลยนะฮะ จบในรอบรองสองคู่ จะเป็นคู่ชิงในช่วงจังหวะที่เป็นคู่ชิงผมจะให้ทาย พี่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับทายมาว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์
แล้วเข้าลง
ทีมไหนจะได้เป็นแชมป์นะครับ แต่เราจะให้ทายในช่วงคู่ชิงเลยนะครับผมจะให้ทายในช่วงคู่ชิง เอ่อพี่บุญทันสวัสดีครับทีมเมืองน่าน ครับหน้าแชมป์คุณพัฒนาราตรีหอม น้องเสียมบอกว่าใครเข้ารอบบ้างครับก็มีลงสีบีจากพิษณุโลก
สี่สอง
ลงสีบีพิษณุโลกจะเจอกับทีมเชี่ยวชาญการช่างจากนครสวรรค์คู่ต่อจากคู่นี้คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมสภ.เมืองเก่าจากสุโขทัยกับทีมเมืองน่านนะครับสี่ทีม
เสียสองเก่าถูกทายหน้าได้แต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่หมีตอนนี้เสื้อเสื้อรางวัลมีสามตัวแล้วนะครับสามตัวเดี๋ยวทายผลในคู่ชิงนะครับทายผลในคู่ชิงถ้าถูกจำนวนมากกว่าผมจะขออนุญาตไปจับ ไปไลฟ์สดจับแจกอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะใช้รายชื่อที่ทายถูกมาแล้วก็เดี๋ยวจะ ไลฟ์สดเลยนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดแล้วก็ ทำ ทำพิธีทำพิธีจับจับเดี๋ยวนั้นเนาะน่าจะ พรุ่งนี้หรือวันลืนนะครับฝากติดตามทุกท่านด้วยนะครับ แล้วถ้าใครได้กรุณาแจ้งชื่อที่อยู่ผมมานะฮะผมจะส่งให้ท่านฟรีเลยนะครับส่งให้ฟรีครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสวัสดีครับน้องพีทุ่งเสลี่ยม เข้ามาชมคุณพ่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แต้มตอนนี้สภ.เมืองเก่าตามอยู่สี่ต่อห้า ลองหนีไปที่หน้าขวาเปิดไม่ดีเท่าไหร่พี่เหลิมชงเองเล่นเองเอาพี่เสมเกี่ยวได้เปิดขวาชงซ้ายพี่เล็กทุ่งเสลี่ยมว่าไงครับ จังหวะสันลูกนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มของเมืองน่าน คุณธงชัย ชัยสง สงครามนะครับ ตอนนี้มีรางวัลเสื้อกีฬาสามตัวแล้วนะฮะสามตัว
หกสี่
แจกแน่นอนนะครับแจกแน่นอนผมไม่ต้องกลัวฮะสำหรับผม เออ เอาละครับพี่เสมจับนิ่งชงนิ่งคราวนี้ซันล็อกแต้มได้ครับพี่เล็กทุ่งเสลี่ยม ฮะอีหยัง อย่างก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋องานที่แล้ว
งานที่แล้วขอบคุณเขาหน่อย
ครับ
อันนี้ของผมที่ร่วมไทย
อ้าวอันนี้พี่อ้นนะครับให้เสื้อกีฬา สมทบทุนมาแล้วก็ขอบคุณพี่บอยอยุธยาครับ ฝากเสื้อตั้งแต่งานอยุธยามาให้แอดมิน เดินทางไกลจากอยุธยา ขอบคุณมากๆเลยครับพี่บอยอยุธยา โอ้เสื้อจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆถ้ามีโอกาสผมก็จะไป แจกเป็นรางวัล บอกได้คำเดียวนะครับเอาไปแจกเป็นรางวัลในโอกาสต่อไปสวัสดีพี่กี้ด้วยนะครับ น้องเทนบอกว่าแชมป์น่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับหยอกหยอก <laughs> อ๋อลูกชิ้นแชมป์มาเนาะอืมเข้าใจคิดนะเนี่ย คนธรรมดาคิดไม่ได้นะน้องเทน <laughs> น้องพีทุ่งเสลี่ยมบอกว่ารอบสี่ใช่ไหมพี่อ่าใช่รอบสี่ทีมรอบรองแล้วพี่ใครชนะได้เข้าชิงเอ่อพี่โกกำแพงเดี๋ยว <laughs> ไปรอรอบชิงนะครับ นี่แหละครับโอ้โหพี่เหลิม ยืนซัน ครึ่งเอ่อเตะครึ่งรอบเลยนะครับที่ทายถูกเสมอฟ้าชนะมีให้สองพันอันแน่ มีอัดฉีดนะเจ้าพี <laughs> โอ้จังหวะนี้ พี่เหลิม ปาดไม่ข้ามเป็นแต้มของสภ.เมืองเก่า สวัสดีพี่สมพรด้วยนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อหก จังหวะนี้ทีมสภ.เมืองเก่า เปลี่ยนเอาพี่เล็กตุ้งเสลี่ยมออกนะครับ เอาดับอั้งลงมาแทน เอาละฮะมาดูครับ เกมจะเป็นไปในรูปทางไหน
โอ้เสื้อสวยครับ ของลูกหมูหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ครับพี่สมพรสวัสดีเช่นกันครับพี่
ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลตำบล
ฮะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเมือง
ต้นอด
เทศบาลมา นั่งมารอปิด
อ๋อเออโอนโอนพี่พี่วานวานเอาใส่กล่องไว้ก่อนเพราะว่าดูแล้วต้องถูกหลายคนแน่โอเคครับ นั่นแหละใส่กล่องไปแค่นั้นแหละครับขอบคุณครับ เอ่อยินดีต้อนรับนะครับอ๋อยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล ตำบลเมืองเก่าตำบลบ้านตะโนดนะอ่านะฮะ ตอนนี้ท่านให้เกียรติ มาเป็นประธาน เอ่อมอบรางวัลแล้วก็ ครับ
ให้แจกหนึ่งตัว
สวัสดิ์สมชาติ
พี่เค วัวหน้าแฟด
อ๋อสวัสดิ์ชาติ
เออ
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ่อพี่แดงลงสีนะครับ พี่แดงลงสีเอา เสื้อกีฬามาเป็นรางวัล สนับสนุนอีกหนึ่งตัวแล้วนะฮะฝากบอกพี่พี่น้องๆครับ ตอนนี้เสื้อกีฬาที่เป็นรางวัลในงานนี้สี่ตัวนะฮะ ท่านที่จะทายผล จะทายผลในคู่ชิงชนะเลิศครับ ตอนนี้เพิ่มเป็นสี่รางวัลแล้วนะครับขอบคุณท่านพันตำรวจโทสุชาติน้อยวันนะครับหรือว่าสวัสดิ์ชาติครัวหน้าแฟด สนับสนุนผ่านพี่แดงลงสีมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เสมอพี่เคกินข้าวยัง <laughs> เดี๋ยว อ่าก็ได้เป็นนิดหนึ่งฮะทีมพี่แป่งเจอใคร ไม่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  อ๋อไม่ไม่ไม่ถูกถูกเยอะพี่จะเอารายชื่อไปจับแจกไปจับไงไม่สนใจเพราะว่าจะถ่ายตอนนี้พี่ต้องไปดูคลิปย้อนตายห่าเลย
นึกว่าใครทายถูกก็ให้หมดเลย
โอ้โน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 เดี๋ยวไปพี่ไปดูย้อนถูกไหมมันจะมีคนคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มาแล้วก็
ใครถูกก็จับสลาก
แล้วก็ไปเขียนชื่อใส่ใช่แล้วจับฉลากเอา ทีมพี่แป๋งเจอใครเหรอครับพี่สมพรเดี๋ยวทีมพี่แป๋งเจอ เจอลงสีบีครับเจอลงสีบีจากพิษณุโลกลงสีบีก็จะมีพี่แดงลงสีแล้วก็ซ้ายชงจะเป็นจะเป็นเป็นเป็นใครนะผมจำไม่ได้แต่ว่าตำแหน่ง ซ้ายชงเป็นพี่กอบอ่ะพี่กอบบางมนาค แล้วก็ตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นพี่โกกำแพงแล้วก็พี่หยามนะครับ สำรองเป็นพี่หยามพี่ป้อมแอร์สวัสดีครับพี่ต้นผักสดทุกทุกท่านเลยนะฮะ ธนพล พิชาติทอทีมจากเชียงใหม่ยังเหลือไหมครับคุณ อ๋อ พี่เติ้ลพี่เติ้ล เดี๋ยวเชียงใหม่เชียงใหม่เอ๊ะเชียงใหม่ถึงรอบนี้ไหมมีถึงรอบนี้ป่ะเชียงใหม่มีครับ
ไม่มีครับ อันนี้มีแค่พิเศษ
เชียงใหม่ อะไรนะ
ตกรอบเลย
อ๋อโอ้โห
เก๊กฮวยครับ
อุ้ย เดี๋ยวนะครับ
รันตะแก้วไหม
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยว จะให้ทายผลในคู่ชิงนะครับทายผลในคู่ชิง เชียงใหม่ไม่ในรอบนี้ไม่ไม่มีฮะไม่ได้เข้ามาแล้วครับ โอ้จังหวะนี้ครับดาบอั้ง ตีหัวแก้ไขแล้วลงนะฮะ เอาละครับ โอ้โหสภ.เมืองเก่าขึ้นแท่นแล้วครับเซตแรกสภ.เมืองเก่าขึ้นแท่นแล้วครับสวัสดีครับพี่ พี่หนู น้องวุ้นพิมพ์วิภาสวัสดีครับดาบต้อมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อ้าวย้ำนะฮะใครที่เข้ามาใหม่ในคู่ชิงชนะเลิศเปิดโอกาสให้ท่านทายผลว่าทีมไหนจะได้แชมป์ถ้าถูกเยอะเกินรางวัลเสื้อกีฬาก็ขออนุญาตไปจับสลากไลฟ์สดจับสลากให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้จังหวะนี้ ดาบอั้ง ตีหัวออก ยังปิดไม่ได้ครับยังปิดไม่ได้ สวัสดีช่างลมนะครับพระดอน เฮนัทรถบ้านสวัสดีทุกท่านเลยครับ เอาปิดได้หรือไม่ได้ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบสอง สิบสี่เมืองน่านยังตามอยู่พี่เสมเปิดเข่าจังหวะนี้โอ้เอาละครับ ยังเป็นแต้มของเมืองน่านเอาขยับเขยื้อนขึ้นมา ผมว่าสภ.เมืองเก่าแชมป์ครับอืมยังทายไม่ได้ครับพี่ต้อมพี่ต้อมต้องต้องรอทายคู่ชิง เอ่อในคู่ชิงพิมพ์มาแค่ว่า ชื่อทีมเลยนะครับ ชื่อทีมทีมไหนแชมป์ก็พิมพ์มาเลยนะฮะเดี๋ยวรอคู่ชิงนะครับขอรอ เอ่อทายผลในคู่ชิง ช่วงรอบรองยังไม่ทายนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูรายชื่อลำบากครับ ล้นมาพี่เสมชงสั้นนิดนึงแก้ไขข้ามไป เอาละครับลงนะฮะเซตแรกก็เป็นของสภ.เมืองเก่าอืม <laughs> เอาละครับ เกมในเซตที่สองเริ่มแล้วนะฮะรอบรองชนะเลิศคู่แรก เซตแรกก็เป็นของสภ.เมืองน่านตอนนี้เปลี่ยนฝั่งไปอยู่ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย ส่วนทีมเมืองน่านตอนนี้อยู่ในฝั่งผู้บรรยายครับมาดูกันต่อฮะในเซตสองจะออกฝั่งไหน ถ้าออกทางฝั่งเมืองเก่าก็ปิดเซตปิดแมตช์ขึ้นไปรอชิงถ้าออกทางฝั่งเมืองน่านมีเซตสาม เกิดขึ้นแน่นอน สวัสดีน้อง น้องหนุ่มพ่อน้องบอลด้วยนะครับ อืมฝากกดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลยนะครับทายก่อนก็ไม่ได้ <laughs> พี่ต้อมพี่ต้อมต้องไม่เอาพี่พี่เดี๋ยวพี่โกงเขาต้องรอรอทายคู่ชิง <laughs> คุณคุณณัฐสินบอกว่ากลัวเมียเหรอเอ๊ะรู้ได้ยังไงเนี่ย เอ่อพี่อ้นเขาไม่ไม่ได้เป็นคนกลัวเมียนะครับพี่อ้นเขาเป็นคนรักนะฮะเป็นคนรัก เกรงใจฮะเกรงใจ ครูกบก็น่ารักนะครับครูกบเป็น เอ่อน้องสาวที่น่ารักนะฮะน่ารักมากโอ้โห อะไรดีอาหารการกินอะไรทุกอย่างก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณครูกบดูแลให้นักกีฬาดูแลให้กรรมการทุกสิ่งทุกอย่าง สมบูรณ์ดีนะฮะเรียบร้อยดีครับ นครสวรรค์ยังอยู่ไหมครับนครสวรรค์ยังอยู่ฮะทีมพี่แป๋งเชี่ยวชาญการทั้งจะตัดในรอบรองชนะเลิศต่อจากคู่นี้ครับพบกับทีมโรงสีบีจากพิษณุโลก สวัสดีครับกองดำพายุตะกร้ออินทรีดำ กองดำมีอะไรฝากพี่เก่งไหมพี่เก่งอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> พี่ ตอนนี้ตอนนี้พี่เก่งก็ได้ฉายาแล้วพี่เก่งต้นมะขาม <laughs> อ๋อหลบหลบให้พี่กอบโอ้โหถ้าพี่เก่งไม่หลบให้พี่กอบนี่พี่กอบแย่เลยเนี่ยเนาะ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวอยู่เป็นกำลังใจกันนะครับนครสวรรค์ฝนตกแล้ว ลุงพจน์คอมเมนต์มาเอาละครับพี่เหลิมชงเองเล่นเองลูกนี้ ล็อกแต้มให้เมืองน่านได้ ก็ในรอบรองชนะเลิศปรากฏว่าเป็นตัวแทนจากจังหวัดน่านหนึ่งทีมสุโขทัยหนึ่งทีมนครสวรรค์หนึ่งทีมและพิโลกหนึ่งทีมนะครับแต่อีกสักพักหนึ่งเราจะรู้แล้วฮะว่า จังหวัดไหนตัวแทนของจังหวัดไหนจะได้ขึ้นไปรอชิงในรอบชิงชนะเลิศ จากกลางบอกว่าขวาตายซ้ายพิการ ดาบต้อมทายว่าสภ.เมืองเก่าชิงกับเชี่ยวชาญการช่างไม่ได้ฮะ เอ่อเดี๋ยวผมให้รอทายคู่ชิงเลยครับว่าใครได้แชมป์เลยฮะจบครับ ตอนนี้ได้เสื้อรางวัลทั้งหมดสี่ตัวนะครับแจกแน่ๆฮะไม่ต้องกลัวสำหรับผมนะครับผมให้นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดี๋ยวขอ ชื่อที่อยู่แล้วจัดส่งให้ครับ แต้มตอนนี้เมืองน่านขึ้นนำที่ห้าต่อสองโอ้โหจังหวะนี้ครับพี่เสมไล่ชงไม่ทันแล้วฮะ เอาละครับไล่ชงไม่ทัน เอาเลยสิงานเข้าฮะตอนนี้ปรากฏว่าเมืองน่านขึ้นนำแล้วครับ พี่ครับถามตรงๆใครคือเต็งแชมป์โอ้โหมาชั่วโมงนี้ผมไม่กล้าไม่กล้าวิเคราะห์วิจารณ์นะฮะเพราะมาถึงรอบสี่ตอนนี้ตึงทุกทีมครับ ตึงพอๆกันทุกทีมครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันเท่านั้นเองฮะพี่เสมเกี่ยวแล้วชงให้ดาบอ้างเงาแล้วครับสัน ล็อกแต้มให้สภ.เมืองเก่า แล้วที่สนามฝนจะตกไหม มันครึ้มๆนะครับมันครึ้มๆอากาศโชยเย็นสบายไม่น่าตกนะฮะไม่น่าตก จากกลางบอกว่าเขายังไม่กลับหรอกครับเขาอยู่ทำอะไร อันนี้หมายถึงใคร โอ้โหก็ถือว่า เป็นจังหวะดีนะฮะในรอบรอง ตัวแทนของสี่จังหวัดเลยนะครับไม่มีซ้ำกันแม้แต่จังหวัดเดียว เนี่ยนะครับฝั่งผู้บรรยายตอนนี้ก็ตัวแทนจากจังหวัดน่านมาในนามทีมเมืองน่านส่วนตรงข้ามนั่นก็ตัวแทนจากสุโขทัยคู่ต่อไปเป็นตัวแทนจากนครสวรรค์พบกับพิษณุโลกนะฮะ ท่านรองเนเสิร์ฟมาอาจารย์เรืองเปิดชงไปให้พี่เฉลิมลูกนี้ เอาละครับ เอ่อขาตึงสิครับรุ่นนี้รับรองตึงทุกทีมแน่นอน <laughs> ครับพี่มนัสสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ฝนอรไทยทั้งพรมสวัสดีครับ อืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ทีมอาแปงเข้ารอบไหมเข้าครับเดี๋ยวทีมอาแปงจะตัดรอบรองคู่ต่อจากคู่นี้ครับ คนนั่งใกล้ๆคนนั่งใกล้ๆคนนั่งใกล้ๆเอ้าเห็นได้ไง อ๋อ หมายถึง พี่เก่งต้นมะขามใช่ไหมฮะ จานเรืองหยอดเยอะๆเอาแล้วครับสวัสดีครับน้องปุ้มเซนน่านโชคชัยน้องโชค จันอูสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ้าว อีกไม่นานเกินรอ แต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดสภ.เมืองเก่าตามเมืองน่านนะครับไม่แน่แล้วฮะไม่แน่ไม่นอนพี่ขาบชงให้พี่เหลิมแตะหยอดเบาๆเอาแต้มพอเอาแล้วครับขึ้นนำไปที่แปดต่อห้า เซนน่านหน้าซ้ายจันเรืองหยอดเยอะๆโอเคครับน้องปุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อ <laughs> พี่ต้อมพี่ต้อมก็คอมเมนต์มาเนาะพี่นัทยังอยู่เหรอพี่นัทนะครับ อ่ะหมดเวลานอกชมเกมในรอบรองชนะเลิศคู่แรกเซตสอง แต้มตามอยู่ห้าต่อเก้าครับสภ.เมืองเก่าเสิร์ฟที่หน้าซ้ายพี่ขาบชงให้พี่เหลิมลูกนี้ เตะไม่ข้ามเป็นแต้มของสภ.เมืองเก่า มาดูฮะเซตสองว่าจะออกฝั่งไหนฝั่งเซตแรกนั่นก็เป็นของสภ.เมืองเก่าในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายแล้วนะครับ อ่าฮะแต่ว่าเซตสอง มาตอนนี้ ทีมเมืองน่านครับ ขึ้นนำที่เก้าต่อหก ไม่มีอะไรแน่นอนพี่เสมลูกนี้ชงให้ดาบอั้ง สันทัดบล็อกล็อกแต้มให้สภ.เมืองเก่า เอ่อว้าวสวัสดีน้องไมค์ครับ สวัสดีครับน้องไมค์ธนาพรชัยองค์การแข่งที่ไหนคะแข่งที่สนามโรงเรียนเทศบาลบ้านตโนดอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย เป็นเหลี่ยมอาวุโสประเภทแบ็คหกสิบคุณห้าสิบ สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ คุณน้องตูนสวัสดีครับออสออสน้องออสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวิชัยสวัสดีครับสมหวัง อ้าว สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ในคู่ชิงชนะเลิศจะเปิดให้ท่านทายผล ว่าทีมไหนจะได้แชมป์นะครับท่านท่านใดทายถูกตอนนี้มีเสื้อรางวัลกีฬาทั้งหมดสี่ตัวนะฮะที่จะแจกรางวัลให้ถ้าทายถูกเกินสี่คนขออนุญาต ไปย้อนดูไลฟ์สดแล้วจะจดรายชื่อคนที่ทายถูกแล้วขออนุญาต ไลฟ์สดแจก ในวันถัดไปนะฮะขอขอเป็นพรุ่งนี้วันลืนอะไรประมาณผมผมต้องไปย้อนดูว่าใครที่ทายถูกบ้างนะครับสำหรับในคู่ชิงมีเสื้อกีฬา ที่ได้รับมาจาก เอ่อไม่ว่าจะเป็นครัวหน้าแฟดท่านพันตำรวจโทสุชาติน้อยวันนะครับพี่อ้นสมุไร พี่เบิ้มเชียงรายแล้วก็ป๋าหน่อยประกันภัยทั้งหมดได้สี่ตัวนะครับตอนนี้ ขอบคุณน้องไม้มากๆเลยบอกว่าแอดสู้ๆนะครับขอบคุณครับ อืม <laughs> พี่ต้อมถามว่าได้ป๋องเขียวยังเออไม่ได้ป๋องเขียวฮะได้แต่เป็นแก้วฮะ <laughs> เซอ้นเซอ้นเอาเป็นแก้วน้อยๆมาให้ครับ เอ่อเชี่ยวชาญการช่างแชมป์ยังครับยังยังไม่ให้ทายตอนนี้นะฮะขอให้ทายในคู่ชิงเลยครับ อืมน้องไม้บอกว่าขอเลยได้ไหมคะเอ่อเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับน้องไม้ขา <laughs> แต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อแปดเมืองน่านขึ้นนำไม่แน่ไม่นอนแล้วฮะผมบอกแล้วมันไม่มีอะไรแน่นอน เอาละครับดับอันกันสันล็อกแต้มให้สภ.เมืองเก่าได้ขยับมาอีกนิดนึงฮะเก้าต่อสิบเอ็ด สวัสดีน้องทูล พันเทพสองแควพี่ชัยวุฒิ อนุชาติชาลีสุโขทัยครับอืมเดี๋ยวยังไม่ให้ทายตอนนี้ฮะขอทายในคู่ชิงครับ ขอทายในคู่ชิงเลยนะฮะเพราะว่าผมจะต้องไปย้อนดู คาดว่านะครับคาดว่าคงจะมีคนทายถูกมากกว่าสี่ ก็จะต้องไปเขียนชื่อนะครับขออนุญาตไปเขียนชื่อแล้ว จับขึ้นมาสี่รายชื่อแต่ผมจะไลฟ์สดเลยนะฮะไม่ต้องกลัวครับขาวสะอาดนะฮะไม่ต้องกลัว เก้าต่อสี่ทัดนิดหน่อยๆเรียบร้อยครับท่านรองเน โอ้โหเอาละครับเสิร์ฟเดินแต้มให้สภ.เมืองเก่าขยับเขยื้อนขึ้นมาแล้วฮะสิบต่อสิบเอ็ดนั่นแหละครับ สกอร์ป้ายไฟ แอล อี ดี ใช้รีโมทคอนโทรลโดยกรรมการผู้ตัดสินนั่นนะครับ
สิบเอ็ดสิบ
ประดิษฐ์โดยเคสองแควนะฮะใครสนใจติดต่อได้ครับ อยู่ด้านหลังนู่นนะฮะลองดูดีๆครับเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวเลขเลยนะครับ เอาละฮะลูกนี้ดาบอ้าง เตะลงนะครับล็อกแต้มให้สภ.เมืองเก่าขยับมาที่สิบเอ็ดเท่า <laughs> เอาหมดเวลานอกสิบเอ็ดเท่าสภ.เมืองเก่าเสิร์ฟมาจันเลืองชงไปหน้าตะข่ายเอาละครับ พี่เหลิมปาดทัดบล็อกออกไปล็อกแต้มให้เมืองน่านได้อ้าวสวัสดีน้องรุดด้วยนะครับ พี่สายเชิดเกาะอาจารย์ชัดชัย
สิบสองสิบเอ็ด
ได้ระเบิดกันแน่ฮะงานนี้ระเบิดถึงครับมันครับในเวทนี้ไม่หนีกันครับ โอ้จังหวะนี้ อาจารย์ เรืองเสิร์ฟออกหลังเป็นแต้มของสภ.เมืองเก่าก็ขยับมาที่สิบสองเท่าอีกแล้วครับสวัสดีลุง จากสิงห์เท่าด้วยนะครับ เอาอย่าลืมนะครับในคู่ชิงชนะเลิศเปิดให้ท่านทายผล ชิงโชค รับเสื้อกีฬามีทั้งหมดสี่รางวัลครับ เอ่อต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยไหมครับก่อนทาย เอ่อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะน้องต้าจะกดไลค์กดแชร์อะไรยังไงก็ขอแค่เป็นน้ำใจนะครับเราไม่บังคับไม่บังคับเนาะแต่ว่าในช่วงที่ไลฟ์สดคู่ชิง ใครทายในช่วงนั้นคอมเมนต์มาเลยครับ เอ่อชื่อทีมและต่อท้ายคำว่าแชมป์ชื่อทีมอะไรและแชมป์แล้วจะไป ย้อนดูไลฟ์สดแล้วจดชื่อ ใส่กระดาษม้วนแล้วจับชิงโชค อีกครั้งหนึ่งนะครับได้แน่ฮะไม่ต้องกลัว ได้แน่ เอาละฮะลูกนี้สันออกหลังไปครับเป็นแต้มของเมืองน่าน อ้าว ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน ตอนนี้มีเสื้อกีฬาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากท่านพันโท พันตำรวจโทนะครับสุชาติน้อยวันครัวหน้าแฟด หนึ่งตัวนะครับแล้วก็พี่เบิ้มเชียงรายหนึ่งตัว พี่อ้นสมุไรหนึ่งตัวแล้วก็พี่หน่อยประกันภัยอีกหนึ่งตัวนะฮะทั้งหมดสี่ตัวนะครับรางวัลสำหรับทายผล ในคู่ชิงชนะเลิศ แต้มขยับเขยื่อนขึ้นมาสิบสามเท่าเอาอีกแล้วครับงานเข้า ต้าเขียงหมูแชมป์ครับอ่าถ้างั้นก็ไปรับเสื้อที่ต้าเขียงหมูนะจ๊ะเสียเทิง <laughs>
ถึงแต้มตัวเกม สิบสามสิบสี่
อ้าวสิบสามสิบสี่จะปิดได้หรือไม่สภ.เมืองเก่าสภ.เมืองเก่า โอ้โหลูกนี้ อาจารย์เรืองเสิร์ฟออกเอาแล้วครับผลการแข่งขันก็เป็นสภ.เมืองเก่า ก็เอาชนะทีมเมืองน่านไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตได้ขึ้นไปรอชิงเป็นทีมแรกแล้วครับ